สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกรอบแล้วในช่วงเวลาเที่ยงกว่าๆนะครับ ที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้ผมเลยมากินก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งที่เขาบอกว่าอร่อยมาก ชื่อว่าร้านพี่แมวครับก๋วยเตี๋ยวไทยลื้อก๋วยเตี๋ยวไทยลื้อเป็นไงไม่รู้ครับ แต่นี่ผมสั่งมาแล้วครับ เป็นเส้นหมี่ เส้นหมี่น้ำขาว นี่เป็นเนื้อครับ แล้วก็มีกระดูกหมูด้วย เดี๋ยวผมจะลองชิมนะเขาบอกอร่อย กลมอ่ะ โอ้โห ร้านรสชาติดีมากเลยครับเนี่ย เดี๋ยวน่าจะอร่อยนะครับ เดี๋ยวผมลองชิมดูก่อน ลองปรุงลองปรุงนะฮะ ชอบเปรี้ยวๆครับ ชอบหวานๆดูครับ อืมอร่อยครับ อร่อย อร่อย อร่อยเลยครับ ถ้าใครมาแถวดอยสะเก็ดนะครับ อย่าลืมนะครับ ทางเข้าดอยสะเก็ดครับ ชื่อร้านพี่แมวก๋วยเตี๋ยวไทยลื้อนะครับ อร่อยจริงๆครับ มีข้าวซอยด้วยนะครับ มีข้าวมันไก่ มีขนมครกโบราณนี้ผมสั่งมา อร่อยดี อันนี้ไม่ใช่นะครับ นี่ขนมครกโบราณ มีกล้วย กล้วย เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ กล้วยอบน้ำผึ้งทอดนะครับ ก็รสชาติใช้ได้นะครับ ก็ลองแวะมากินดูนะครับ โอเคครับ